ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง DiBim Channel วันนี้ผมก็จะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่าเอนโซเออไม่ใช่ไม่ใช่เอนโซ Ata Ata นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Ata นะครับ ก็ก่อนที่จะมาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ไปรับชมกันเลย ก็คลิปนี้ผมก็จะมาเอาฮีโร่ตัวนี้มาเล่น Ata นะ คือไม่รู้จะเอาฮีโร่ตัวไหนมาเล่นนะก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรละก็ วันนี้ผมจะมาเปิดตำราใหม่ Ata tank ที่จริงมันก็แฮงได้นะครับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Ata แต่ผมจะเอาเป็นเปิดตำราใหม่ Ata ออกของ fighter นะครับ วันนี้เราจะมาออกของ fighter กันเลยนะครับ ไปรับชมกันเลย เปิดตำราไปเราต้องออกของ fighter fighter มาออกในของยังไง โอเค ผมจะเอาของแบบยังไงดี เป็นเป็น fighter แบบนี้แหละ โอเค เอาของแบบนี้แหละ <coughs> แต่ไม่มีอะไรมากเพราะว่าผมออก เปิดตำราใหม่ อี พี ที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดตำราใหม่ฮีโร่ที่มีชื่อว่า Ata สาย fighter หรือว่าแทงก็ได้นะครับ แต่ผมเอาของ fighter นะ อ้าว เดี๋ยวผมไป โอ้โห มีคิซี่ว่ะ ชิบหายละ ในฮีโร่ Ata เนี่ย ไปไปไปเร็วๆอย่าแตกไม่ ไปสิ ไปสิ เกือบแตกแล้วไอ้เหี้ย เกือบแตกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ถ้าไม่แตกก็เลี้ยงไม่โตนะครับ จังหวะนี้ ที่จริง ที่จริงเธอต้องไปเลน เลนบนไม่ใช่เหรอ carry บนไม่ใช่เหรอ carry บน เราอยู่เลนล่างนะ carry มั่วละ แต่ไม่เป็นไรเหอะ เข้ามาดิเข้ามาดิ โอ้โห เฮือ แตกแน่เลย แตกแน่เลยครับจังหวะนี้ คือมึงก็ไม่ไปเลนบนนะแล้วมึงจะมาอยู่เลนล่างทำไม carry เอ็กมากหรือเปล่า ไม่รู้จะไหวไหมเนี่ย แตก ไม่แตกว่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปตีป้อนเลนบนเลนละเลนล่างเลนล่างสิ อืม อืมไปแล้วครับ โอเค เปิดตำราใหม่แม่งก็ไปแจกถึงครั้งละไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> เปิดตำราใหม่นะครับ เราจะเอาของไฟเตอร์นะครับ แต่ตอนนี้เราจะไปหาซูเปอร์แมนหวยแคน นี่ หาฟลอเรนติโน่เนี่ย เนี่ย ไม่กลัว ไม่กลัว เราต้องไม่กลัว เอ้ยใช่ไหม ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าซุปมากันก็น่าจะกันไม่ได้เพราะว่าซุปเลือดน้อยอืม ต้องรอเลเวลห้า เฮีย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  สู้ไม่ไหวอะ ผมไม่ไหวแล้ว ผมจะเปิดตำรา ต้องเปิดตำราให้ได้ ตำรานี้ต้องไม่จบ ตำรานี้จะต้องสอนให้รู้ว่าการเอาของนี่มันจะเป็นยังไง นะครับนายจ๋า อืม อืมอืมเชียเอ้ย โอ้ มาดิ มาดิ นี่ กันไว้ก่อนนะ กันไว้ก่อน กันดีกว่าแก้ คิดจะวาร์ปโชว์เหรอครับ คิดจะวาร์ปโชว์เหรอครับ คิวไปหนึ่งจังหวะนี้ เออ มึงเจอไหมตำรากูเนี่ยตบไปหนึ่งคนแล้วคิวจะหนึ่งจังหวะนี้ เอาละครับคิสซี่คิสซี่ล่ะคิสซี่ล่ะคิสซี่ล่ะไม่ต้องกลับบ้านไม่ต้องกลับบ้านอ่ะ สวย โอ้ยเฮียเฮียเฮียเอาคลิปเอาคลิปยังคลิปยังคลิปเข้ามาดิโอ้ยเฮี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 ย เข้ามาดิสู้ได้ไหมล่ะ ไม่กล้าบอกเลยดี ไม่กล้าบอกแล้วสิครับ ขอกำลังหนูน้อย ไม่นะป้อมไม่ไม่ป้อมหลังไม่ ป้อมแตกแล้ว ไอชูก้าบ้าเอ้ย ข้าไปฟาร์มคลิปแป๊บนึง โอเคเราจะต้องออกของเปิดตำราให้คนๆได้รู้ว่าเราโหดมากแค่ไหน นะเราออกฟอสเขียไปก่อนนะ โอเค โอเคมันรวมกลุ่มรวมกลุ่ม ไอ้เคลลี่มึงรวมกลุ่มดิ มึงพี่มาพ่อมึงเลย ว่ามึงออกวะ ดูเลือดดูเลือด เอาละเรทีโรอัตตาเราต้องโหดมากกว่านี้นะ เราจะแจกไม่ได้ เพราะผมคืออัตตา ไม่ลงกลุ่ม บอยลงกลุ่ม อะไรไม่มีประโยชน์เลย โอ้ยโดนปิดละ โอเค ไปแล้วครับเลือดกูเหลือน้อย เอ้าทำไมป้อมกลางแตกวะ เชี่ย เออไปแตกไปซะแตกไปสองจังหวะนี้ ดูเลือด โอ้โหกูแตกสิครับ ไอ้เหี้ย แล้วทีมทำอะไรอยู่วะ โอเคสวย แล้วกลางทำไมไม่กลางอ่ะไอ้เลนกลางเนี่ยไอ้เหี้ยเมนอ่ะมึงไม่กลางเลนกลางไอ้สัตว์ เชี่ย ปิดเลย โอเค ได้แล้วครับ สวยพี่สวย มาเป็นล้านเลยเลย อะไรวะ ไม่เข้าใจเลย สวยพี่สวย ตำราผมจะได้จบทีเดียวแล้ว คุย ก็มาดิ ก็มาดิกูขังมึงไงเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะครับ เป็นไงอ่ะครับคิวไปสามจังหวะนี้อ่ะอืม ที่จริงมันสายไฟต์เตอร์อยู่แล้วนะ Ata อัสตาแบ็คโคเวอร์แบตไรโตก็เฮียละ มาดิ กูมาดิมึงสู้ไหวเหรอ มึงสู้ได้เหรอครับมึงสู้ได้เหรอครับอีเหี้ยควยพ่อมึงไอสัตว์ชูก้า เอ้ยไอ้โยไอ้โยไอ้โย อืมมาแล้วครับจังหวะนี้ โอเคเดี๋ยวขอของนี่กันเลยนะครับเอาของทอย ประมาณนั้น มันอยู่ด้วยกันทำไมวะ มาดิ แตกไปครับจังหวะนี้เออเกือบแตก เฮ้ยเฮ้ยมึงอยากหิวคิวดิ สวยพี่สวย โอเคสวยพี่สวย จังหวะนี้นะครับเดี๋ยวเราเฮ้ยเจอสุกาสุกา จะมา <laughs> อย่ามานะ กลับบ้านแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เปิดตำราอีกครั้งหนึ่ง <laughs> เปิดตำราใหม่นะครับ เอาของทอย แล้วเราจะของมูรามาสะแล้วก็ผมน่าจะเอาของไอ้ที่ลด cooldown น่ะนะ หรือว่าเอาของมูรามาสะดีวะ เพราะว่าเอาของมันก็ เท่าๆกันนั่นแหละครับ แต่เพียงแต่ว่า เฮ้ย เจอเจอเจอมึงพอดีเลย ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ตีป้อมแล้วครับจังหวะนี้ จบป้อมได้เลย ก็มาดิ ดูดเลือดนะครับ ดูดเลือด อือหือ จบ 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 มาดิครับ จบได้เลยครับสายไฟเตอร์จังหวะนี้ จบไปแล้วครับผม ไม่อยากจะโม้นะครับว่าเราเชียมผมก็ค่อนข้างดีนะครับ ไม่รู้ว่าใคร เอ็ม พี นะครับ ก็ไปรับชมกันเลย นะครับ เอ็ม พี ก็เป็นบัตเตอร์ไฟครับ โอ้โห นมโตไอ้เหี้ย เปิดหน่อย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไอ้เหี้ย โอเค ผมไม่รู้ได้ที่เท่าไหร่นะ ก็ได้ที่สองเฉยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ